พุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศแห่กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุวันสุดท้าย แน่นท้องสนามหลวง โดยบรรยากาศตั้งแต่เช้าของวันอาทิตย์ที่ 3 ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ หนาแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชน ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ เพื่อมากราบสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต แม้อากาศจะร้อนแต่ทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความอิ่มบุญ ส่วนใหญ่ต่างขอพรให้ครอบครัวมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ กระทรวงวัฒนธรรมจับมือกับประเทศสาธารณรัฐอินเดีย อัญเชิญมาประดิษฐานที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 2567 ปี โดยอัญเชิญมาประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม ประชาชนเข้ากราบสักการะมากกว่า 900,000 คน จากนั้นจะอัญเชิญไปประดิษฐานที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันจันทร์ที่ 5 มีนาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา โดยอัญเชิญออกจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ไปยังท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 และเวลา 8:30 น.เครื่องบินของกองทัพอากาศ ก็จะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ไปถึงเวลาประมาณ 10 นาฬิกา จากนั้นตั้งขบวนต้อนรับอัญเชิญขึ้นสู่ขบวนรถ และอัญเชิญออกจากท่าอากาศยานเชียงใหม่ ไปยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ประดิษฐานที่ห้องมั่นคงอาคารหอคำหลวง เวลา 17 นาฬิกาจะจัดริ้วขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุบนถนนทางเข้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์ไปยังหอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์โดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีอัญเชิญ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจะประดิษฐานที่หอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มีนาคม โดยเปิดให้สักการะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา และช่วงเย็นทุกวันจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และก็จะมีช่วงหยุดพักขึ้นสักการะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แต่สามารถสักการะบริเวณรอบๆได้